อ่ะโอเคครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับช่อง Mrfuseop What เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับ อี พี เอ่อสามนะครับนะโอเค ตอนคลิปที่แล้วที่เราน่าจะเอ่อไว้แค่นี้อ่าใช่ไว้แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เราไปหาเหมืองกันดีกว่า ไปหาเหมืองดีกว่านะครับ โกเลมที่ผมจะปล่อยไว้ก่อนยังไม่ตีนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมู่บ้านระเบิด ไม่มีตัวตีนะครับ ไม่มีตัวตีมอนให้เฮ้ยผมเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปดีกว่า แต่ไม่เอาไปเดี๋ยวขอตัดต้นไม้หน่อยดีกว่าเผื่อเราต้องใช้ไม้ เออว่ะ เดี๋ยวเราต้องเซฟจุดไว้ด้วยนี่หว่า โอเคโอเคใกล้มืดยังใกล้มืดแล้วโอเคเดี๋ยวเราขอนอนด้วยเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเซฟจุดก่อน หาจุดก่อนนะ โอ พี เซล อะไรเยอะแยะเต็มหมดเลย โอ้ช่างแม่ง ไปก็ได้ เดี๋ยวค่อยหาดูนะครับ โอเค เราเดินตรง ตรงนะจำไว้ด้วยนะ ตรงตรงปึ๊บนี่มัน เหมือนจะกลับขึ้นมาไม่ได้เลย ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนนะครับ เจอวัว วัวแม่งก็เจอทุกที่อ่ะ โอเค นี่มันอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่าเราต้องเดินตรงตามทางมานะครับเฮ้ย เลวิน โอโอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นเลวินดีกว่านะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้ไปด้วยนะ ไม่ใช่อะไร ทำที่บ่งบอกทางกลับนะ ผมหาบ้านไม่เจอ โอเคโอเค มาคืนนี้เดิมแล้วปั๊บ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 โอเค แล้วก็ต่อปึ๊บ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 อ่ะ โอเค แค่นี้น่าจะรู้แล้ว ต่อไปคือ ทางลง โอ้ copper ไม่ใช้ ไม่น่าได้ใช้นะครับ โอ้เหล็ก โอเค โอเค สองก้อน โอเค สามก้อน ยังไม่เจอถ่านเลย นะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ วับ วับ มันจะตกเลยว่ะ ว้าว ต้นไหนมีอะไรด้วย เห็นแวบเมื่อกี้ สวยจัง อืม แต่ตอนนี้ผมต้องการถ่าน นะ จริงๆ โอเค โอ้โห เฉดเคด้านในก็มืดเหลือเกิน ไม่มีลาวะ เฮ้ย มัน มันโดนตัวอะไรตีไม่รู้นะ เพราะฉะนั้น ผมแอบก่อนละ โอ้ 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 shit Holy fuck โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย ผม กูอยู่ไหนวะ กูอยู่ไหน กูก็จะตายอย่างเดียวเลยเนาะ ฉันต้องเล่นแบบ มันไปไหนแล้ววะ อืม ไอ้พวกหัวโล้นนี่แม่ง ใส่ก่อนเลย Unbreaking แม่งอันตรายมากนะครับ บอกเลยเมื่อกี้ เกือบขีด แต่ว่ายังไม่เจอเลยอะ อืม ผมยังมองเห็นอยู่ โอกาสทางเดิมก็ได้ มีเหล็กอยู่ก็ขุดหน่อย อืม ขอไปหา ถ่านก่อน <laughs> ขอไปหาถ่านก่อนดีกว่านะครับ มัน โอ้ ถ่านมึงอยู่นู้น ไปอยู่ทำไมตรงนั้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กูจะยิงธนูไปทำไมวะ ถามจริง โอเค อยู่นู่นนะ ปึ๊บปึ๊บ กูก็จะตายเดียวเลย ปึ๊บ ต่อ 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 อืมกูจะได้ถ่านตะก้อนกูเลยลำบากลำบน ลำบากลำบนเหลือเกิน ต้องกดย่อไว้ด้วยไม่งั้นแตกแน่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ขุดไปก่อนเลย โอเคหมดละนะไม่หมด โอเคขุดแค่นี้พอกูขี้เกียจขุดละ ทีนี้ก็ ไม้กระตก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไม้พอไหม ฮะเนาะไม่พอด้วย ปึ๊บ โอเค วิ่ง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  เราต้องวิ่งกลับไปถึงหมู่บ้าน ที่ที่ปลอดภัย ไม่ไม่ปลอดภัย เพราะว่าบ้านกูไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เกือบตาย เฮ้ย วิ่ง ช็อตเมื่อกี้ถ้าตกไปแล้วก็กูได้ไปเกิดใหม่แน่ ไปสวัสดีเพื่อน โกเลม ช่วยจัดการทีขอร้อง ฮึบโอ้ โอ้ yes sir เช้าที่แสนสุข อืมเช้ามันดีจริงๆเลย อืม มึง The Walking Dead ปะเนี่ย ตาย เอ๊ะ อืมโถคิวเป็นถ้ำ อึบ อึ๊บเก็บของก่อนเลย นะโอเค ผลบทสรุปนะครับสอนให้เราได้รู้ว่า เราควรเตรียมทอชไปด้วย ถ้ามึงไม่มีทอชมึงตายแน่ มึงมองอะไรไม่เห็นเลย อึ๊บ เอาเหล็กมาแบ่งกัน จะได้เผาเร็วขึ้น นะจ๊ะ อึ๊บ เดี๋ยวมาอ้อยไปปลูกก่อน อึ๊บ นั่นเนาะ คลิปนี้กูยังไม่กดโดนด้านข้างเลย โคตรเก่งอะ อึ๊บอึ๊บ มันปลูกบนกาเวลได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม อืม นี่มัน ดาบอะไรกัน สมัย สมัยสาม อืมเราควรตีโกเลมดีไหม ตีดีว่า กลัวอะไร แม่งเอ้ย <laughs> เข้ามาเลย ไอ้หัวโล้นเลย ฮ่าฮ่า เสร็จกูไอ้แก อืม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  โอ้ ขุนบล็อกทีละไม้ นั่นเนาะปลูกดอกไว้ตรงนี้ อึบ เหล็กเผาหมดยังครับ โอเคหมดแล้ว อืมนะงงแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ กดผิดปึ๊บอ่าฮะ โอเค ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็ เอาจริงไปถ้ำมานิดเดียวนะครับส่วนที่เหลือกูเสี่ยงตายหมดเลย นะครับนะโอเค ไอคลิปนี้ เอ่อคำหยาบยังเอ้ยเยอะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับผมสำหรับ อี พี สี่นะเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ